Yuya Asano น้องชายของทาคุมะ อดีตดาวเตะอาร์เซนอล ถึงแม้ว่าพี่ชายของเขาจะใช้เวลากว่า 3 ปีกับไอ้ปืนใหญ่ แต่มักถูกปล่อยยืมทุกครั้งจนไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลยก็ตาม มาวันนี้น้องชายของเขายูยะกำลังเดินตามรอยบนเส้นทางลูกหนังเช่นเดียวกับผู้เป็นพี่ และถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่คืนฟอร์มโดดเด่นเฉิดฉายอยู่กับซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าในเวลานี้ด้วยวัยเพียง 24 ปีต้นๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่ชาวญี่ปุ่น จะคาดหวังให้กับความสำเร็จของนักเตะสายเลือดญี่ปุ่นให้มีโอกาสในการได้ลงเล่นสู่เวทียักษ์ใหญ่อย่างยุโรป ตามรอยพวกดาวรุ่งรุ่นพี่ในอดีตที่ผ่านมา ประวัติส่วนตัวคร่าวๆ Yuya Asano เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 1997 อายุ 23 ปี สัญชาติญี่ปุ่น สวมเสื้อหมายเลข 29 ส่วนสูงคือ 170 เซนติเมตร ถนัดเท้าซ้าย โดยตำแหน่งที่ลงเล่นก็คือตำแหน่งกองกลางและมิดฟิลด์ด้านซ้ายของทีม ยูยะเข้าร่วมสโมสรเมื่อ 15 สิงหาคม 2019 ในขณะที่ร่างสัญญาฉบับปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 มกราคม 2022 โดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่นานภายในปีเดียวกันของวันที่ 1 มกราคม 2019 โอซากะ University of S&SS ได้เซ็นเขามาไว้ในครอบครองเพียงไม่นานก่อนปล่อยให้มิโตะฮอลลี่ฮอตลีกเจแปนในดิวิชั่นล่างภายในเวลาไม่กี่วันหลังจากที่ได้ตัวมา และยูยะใช้เวลากับทีมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม ก่อนถูกซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าคว้าตัวไปครองโดยไม่มีเปิดเผยรายละเอียดของสัญญาตัวฉบับเบื้องต้นในการย้ายทีม แม้สัญญาซื้อขายจะเป็นของซานเฟรซเซ่แล้วก็ตามที แต่สโมสรยังไม่เร่งรีบเขาจนเกินไปนัก ก่อนปล่อยยืมให้ฮอลลี่ฮอกใช้งานไปจนจบฤดูกาลเสียก่อน จนกระทั่งภายในวันที่ 31 มกราคม 2020 เมื่อหมดสัญญายืมตัว ยูยะก็ได้เดินทางมายังซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าสโมสรหลักอย่างเป็นทางการ ซึ่งแน่นอนว่าพอได้มาเล่นในเวทีใหญ่อย่างเจลีกแล้วล่ะก็ สิ่งที่สื่อต่างพากันพูดถึงนั่นก็คือ ยูยะจะสานต่อความสำเร็จในการได้ไปเล่นเวทีใหญ่ระดับยุโรปเหมือนกับผู้เป็นพี่ได้หรือเปล่า โดยผลงานกับทีมที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้ว Yuya Asano คนนี้มีส่วนในการช่วยทีมรั้งอันดับอยู่ที่ 8 ของตาราง ฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยม แม้ว่าจะต้องเป็นอะไหล่ชั้นดีให้ไว้คอย rotation ให้กับทีมอยู่บ่อยครั้ง แต่ความพิเศษของยูยะก็คือความสดและความกระหาย พลังขับเคลื่อนในเกมบุกที่ล้นเหลือยามเมื่อเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงเวลาไหนก็ตามทำให้ทีมเกิดแรงกระตุ้นและรักษาผลสกอร์ที่ต้องการมาได้เสียทุกครั้ง แม้ว่าซานเฟรซเซ่จะไม่ใช่ทีมที่ยอดเยี่ยมหรือเป็นตัวท็อประดับหัวตาราง แต่ก็สร้างความปั่นป่วนให้ได้ไม่น้อยกับบรรดาทีมใหญ่ที่ต้องการเก็บ3คะแนนสำคัญกับทีมจนถึงท้ายๆกลางตาราง แม้จะไม่อยู่กับทีมได้ไม่นาน แต่ยูยะก็เริ่มเป็นขวัญใจกับบรรดาแฟนบอลของทีมทั้งในต่างประเทศและนอกประเทศ ไม่ว่าในอนาคตอาจจะพัฒนาฝีเท้าจนไปสู่ระดับยุโรปตามรอยผู้เป็นพี่อย่างทาคุมะ แข่งญี่ปุ่นระดับต้นๆอย่างชินจิคางาวะ หรือรุ่นเดียวกันอย่างทาคุมิมินามิโนะก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของอนาคต ชื่นชอบกดถูกใจหลงไหลกดติดตาม อยากเป็นติ่งกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก MPY Platform ครับ ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย MPY